สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมบิวเพชรยนต์นะฮะคุณผู้ชม วันนี้ผมพามาดู Isuzu D-Max หนึ่งคันนะครับ สวยๆ งามๆเลย ก่อนอื่นต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ ช่วงนี้พักหลังๆไม่ค่อยมีเวลามาถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมดูนะไม่ได้อัปเดตรถกันเลยนะฮะวันนี้มีโอกาสดีๆนะครับ พามาดู Isuzu D-Max สักคันหนึ่งนะครับ ที่ผมมองว่าสวยและคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับคันนี้นะฮะเป็น Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า Z Prestige นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ เป็นรถกระบะแคปนะฮะ มีหลังคาเคลิบอลติดมาให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ได้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะฮะ ไฮไลท์ของคันนี้เลยนะฮะ นั่นคือรถคันนี้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ และเป็นรถไมล์แค่ เก้าหมื่น กว่าโล คุณผู้ชม ประมาณ เก้าหมื่นสองพัน โลนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดูเลขไมล์กันอีกทีหนึ่ง แต่ไมล์น้อยเลยนะครับ ได้รถปี สองพันสิบแปด ไมล์น้อยไปใช้งาน และได้เป็นเกียร์ออโต้ เรียกว่าตัวท็อปเลยก็ว่าได้ เป็นท็อปสุดของตัว หนึ่งจุดเก้า กระบะแคปเลยนะครับ Z Prestige ตัวนี้นะครับ จอทัชกล้องถอยนะฮะ แอร์ออโต้ นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับในเรื่องของรายละเอียดผิวพรรณตัวรถรอบคันนะครับว่าเป็นยังไงนะ และที่สำคัญของคันนี้เลยนะฮะ เป็นรถ อ่า เป็นรถหน่วยงานมือเดียวนะครับ เป็นรถหน่วยงานมือเดียว คันนี้เป็นรถหน่วยงานมือเดียวคุณผู้ชมนะฮะผ่านการใช้งานมาแค่คนเดียวนะฮะคุณผู้ชมนะครับ เป็นรถบริษัทนั่นเองนะแล้วก็พิเศษสุดๆเลยนะสำหรับช่วงนี้นะ เดือนพฤษภานะครับ วันนี้ผมถ่ายคลิปวันที่สิบ เดือนพฤษภานะฮะ แล้วก็โปรโมชั่นนี้แคมเปญนี้จะหมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภานะครับ นั่นคือดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า คุณผู้ชมนะฮะสำหรับอาชีพที่เป็นพนักงานบริษัทนะครับ ข้าราชการเนาะ หรือเจ้าของธุรกิจเนี่ยนะฮะ จะได้เรทดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชม ซึ่ง ถ้าให้ผมพูดตามตรงนะ พูดตามความจริงเลยนะฮะ รถกระบะแคปเนี่ยจะจะได้ดอกเบี้ยเรทที่มันสูงกว่าปกติ นะครับ รถกระบะนะฮะกับรถเก๋งเนี่ยจะดอกเบี้ยคนละตัวกันนะฮะ คันนี้ปี สิบแปด นะฮะ ดอกเบี้ยจะประมาณ ห้า บาทกว่าหรือ หก บาทเลยนะครับ วันนี้นะฮะ แคมเปญนี้เหลือดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า นะครับ ทำให้ตัวรถคันนี้ผ่อนถูกมากนะฮะ ราคาของตัวรถคันนี้คือ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนอย่างกับรถเก๋งนะ ผ่อนอยู่แค่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ คำว่า แปดพันห้าร้อย บาทที่ผมบอกคุณผู้ชมเนี้ยคือราคาจบเท่านี้เลยนะคุณผู้ชม คือรวมทุกอย่างแล้ว ประกงประกันนะฮะ ก็คือออกรถฟรีดาวน์ได้ผ่อน แปดพันห้าร้อย บาทไปเลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นเพิ่มเติมแล้วนะครับ จบที่เท่านี้เลย แปดพันห้าร้อย บาท ไม่มีเพิ่มกว่านี้แล้วนะฮะ ตามนี้เลยนะคุณผู้ชม แปดพันห้าร้อย บาท คันนี้นะผ่อนอย่างกับรถเก๋ง นะครับ เอาติดเนี่ยยังผ่อน แปดพัน กว่าเลย วันนี้ Isuzu D-Max นะฮะ กระบะนะครับ ผ่อน แปดพันห้าร้อย บาท ถูกมากจัดไป นะใครสนใจรีบติดต่อมานะฮะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับ ผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะ เบอร์โทรผม add Line ได้ ก็ลอง add Line กันเข้ามาสอบถามเรื่องรายละเอียดการออกรถดู นะครับผ่อนถูกมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไปเริ่มด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับด้านหน้านะครับไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับเรียบร้อยนะฮะลูกแก้วกลมๆใสๆแบบนี้นะฮะงดงามเลยนะสำหรับคันนี้ไฟ daytime ด้านล่างนะครับมีไฟ daytime ติดมาให้นะฮะผิวพรรณตัวรถสวยงามแล้วนะครับด้านหน้านะคันนี้ปรับสภาพพร้อมตั้งขายนะฮะมีไฟตัดหมอกติดมาให้ทั้งสองข้างเลยนะครับกระจังด้านหน้าก็เป็นสองชั้นโครเมียมแบบนี้นะฮะสวยๆเลยนะฝากระโปรงฝากระโปรงเนียนกริบนะฮะถามว่าฝากระโปรงเนี่ยผมคิดว่า จากประสบการณ์เนาะคุณผู้ชมมันต้องมีเก็บงานสีแหละในเรื่องของกันชนด้านหน้าฝากระโปรงเนี่ยพวกรอยสะเก็ดหินนะฮะก็อาจจะมีรูปงานสีมาบ้างนิดหน่อยนะครับแต่รถเนี่ยทุกคันของเพชรยนต์เนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนและยิ่งคันนี้เป็นรถหน่วยงานรถบริษัทแล้วด้วยนะฮะเขาเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะฮะตั้งแต่หมื่นโลแรกขึ้นมาเลยนะฮะจนถึงปัจจุบันนั่นคือ เก้าหมื่น กว่าโลเนี่ยเข้าศูนย์เช็คระยะตามปกติแน่นอนนะมาดูกันต่อในส่วนของอ่าล้อแม็กนะครับแม็กนะฮะได้เป็นอลลอยเดิมจากโรงงานนะครับเป็นแม็กอลลอยหกรูนะครับแม็กเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาไม่ได้แต่งทรงแต่งซิ่งนะครับใครชอบรถเดิมคันนี้นะบอกเลยว่าตอบโจทย์มากเดิมทุกจุดโครงสร้างเดิมนะดูเบ้าโช้คซุ้มล้อนะครับเนียนกริบยังดูใหม่ๆอยู่เลยเห็นไหมฮะรอยตะเข็บรอยซีลต่างๆนะเม็ดอาร์คเนี่ยเห็นไหมฮะ ไม่เคยโดนแกะไม่เคยโดนแงะนะครับไม่มีรอยอาร์คอะไรทั้งสิ้น นะฮะเบ้าโช้คซุ้มล้อเดิมๆคุณผู้ชม นะฮะดูสี mark โรงงานยังอยู่เลยเห็นไหมตัวเบ้าโช้คอะนะครับเดิมๆเลยคันนี้ไมล์แค่ เก้าหมื่น กว่าโลนะครับผิวพรรณตัวรถเนียนกริบนะฮะไม่มีตำหนิติเตียอะไรให้เห็น นะไม่มีบุบไม่มีบุ๋มเนาะบันไดข้างนะฮะ ไม่ถลอกปอกเปิกนะครับ สวยๆเดิมๆเลยคุณผู้ชมคันนี้นะฮะเป็น D-Max Cab นะฮะ สี่ประตูอ่าขออภัยคุณผู้ชมกระบะแคปยกสูงนะครับได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะฮะมีหลังคาเคลลี่บอยติดมาให้จดทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับสำหรับตัวหลังคาเคลลี่บอยนะฮะหรือถ้าใครไม่ต้องการเนี่ยสามารถถอดได้ไหมถอดได้นะครับแต่ว่าผมแนะนำนะฮะโดยพูดตรงๆนะครับแนะนำไปถอดเองดีกว่าครับแล้วเอาหลังคาเคลลี่บอยไปขายไป turn อะไรอย่างนี้นะฮะ จะจะช่วยเรา save หรือว่ามีค่าผ่อนงวดสักงวดหนึ่งอย่างเงี้ยนะฮะหลังคาเคลลี่บอยเนี่ยได้อยู่นะครับนี่ภายในนะฮะได้เป็นเบาะสีน้ำตาลไหมนะครับเป็นตัว Z Prestige นะครับเป็นตัวท็อปนะครับจะได้เป็นเบาะสีน้ำตาลแบบนี้นะสวยๆงามๆเลยคุณผู้ชมเบาะแน่นตึ๊บนะไม่มีรอยฉีกไม่มีรอยขาดนะครับเดี๋ยวพาไปดูฝั่งโน้นอีกรอบนึงนะฝั่งนี้ก็ดูตามเหลี่ยมสันประตูก่อนนะครับเดิมๆนะครับสีผิวพรรณเดิมๆนะเนียนกริบเลยนะครับไม่ได้ทำสีมาแน่นอนนะครับในส่วนของพวกประตูภายในเหลี่ยมสันต่างๆนะฮะอ่ะกระบะแคป นะดูนะครับหัวน็อตนะครับเดิมๆไม่เคยขยับเลยนะฮะ สีเดิมๆนะครับ นี่นะฮะประตงประตูนะครับเดิมๆทุกจุดนะครับเบาะด้านหลังนะครับพนักพิงเนี่ยเป็นผ้านะผ้านุ่มๆนะครับเบาะด้านล่างเนี่ยเป็นหนังนะครับเปิดได้นะเปิดเอาไว้ใส่ของนะครับ ไอ้พวกเครื่องมือนะฮะแม่แรงก็จะอยู่ในเบาะเนี่ยนะฮะด้านหลังนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับภายในตัวรถเดี๋ยวพาไปดูฝั่งคนขับกันอีกรอบหนึ่งชัดๆตรงนี้ผมขอดูรอบคันก่อนพาดูรอบคันกันก่อนเบื้องต้น นะฮะสวยๆเดิมๆคุณผู้ชมประตูเสียงปิดยังแน่นๆอยู่เลยนะฮะไมล์เก้าหมื่นกว่าคุ้มนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากผ่อนแค่ แปดพันห้าร้อย นะฮะรถปกติแล้วนะดอกเบี้ยปกติพูดง่ายๆเลยนะคุณผู้ชมถ้าเป็นกระบะแคปปกตินะครับคุณผู้ชมจะผ่อนขึ้นหมื่นเลยนะสำหรับคันนี้ผมพูดตามตรงนะครับถ้าเจอดอกเบี้ยปกติเนี่ยผ่อนขึ้นหมื่นเลยนะวันนี้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับหมดเขตแค่สามสิบเอ็ดพฤษภาเท่านั้นรถคันนี้ยังอยู่นะผมถ่ายวันที่สิบนะครับยังไม่ติดจองใครสนใจรีบติดต่อมาด่วนนะครับเน้นว่าด่วนเพราะว่าแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษก็จะหมดแล้วนะฮะตัวรถก็เหลืออยู่คันเดียวแล้วด้วยสำหรับออโต้กับตัวแคปที่คุ้มๆนะฮะปีสิบแปดเนี่ยนะครับคุ้มๆเลยนะจออ่าขออภัยกล้องหลังนะครับมีติดมาให้นะมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับแผงประตูต่างๆนะสวยสมบูรณ์อ่าฝาท้ายนะครับขออภัยนิดนึงนะพูดผิดนะครับ โอเคนะฮะไฟท้ายเดิมๆนะครับของเดิมแท้นะฮะไม่แตกไม่ลายงานะครับโลโก้โลโก้ติดอยู่ครบถ้วนนะโลโก้ด้านหลังซึ่งบอกว่าเป็นตัวท็อปเนี่ยก็คือ Z Prestige ตรงนี้ก็ติดอยู่ครบถ้วน นะครับสวยๆเดิมๆเลยนี่เนียนกริปเนียนกริปกริปเลยนะฮะกันชงกันชนนะครับดูนะครับ อ่ะ ไม่มีรอยอะไรทั้งสิ้นนะฮะไม่บุบไม่บุ๋มสวยงามเลยคุณผู้ชมเลขทะเบียนก็ได้เลขทะเบียนนี้ไปเลยนะครับสองทูเท่านอหนูนะครับสามสามสี่เจ็ดนะกรุงเทพมหานครนะครับ อ่าตัวหลังคาเคลลี่บอยเนี่ยก็เป็นหลังคาเคลลี่บอยแท้ๆเลยนะครับเนี่ยโลโก้เคลลี่บอยก็ติดอยู่นะครับได้ไปคุ้มนะครับหลังคาก็ตกเป็นหมื่นแล้วนะครับผมบอกตามตรงนะฮะเนี่ยตามขอบกระบะเนี่ยให้ดูนะเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยเม็ดอาร์คจริงๆเนี่ยดูรถกระบะเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องดูเหลี่ยมนี้ด้วยนะ นะครับถ้ามันทำอะไรมากับกระบะนะครับไม่ว่าจะเคาะทำสีหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าถอดเนี่ยง่ายๆเม็ดอาร์คเนี่ยมันไม่อยู่แบบนี้แล้วนะครับเดิมๆเลยนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คซีลเนี่ยยังอยู่ ครบถ้วนนะเห็นไหมฮะเม็ดอาร์คเนี่ยเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คสวยๆเลยคุณผู้ชม นะครับประมาณนี้นะฮะเหลี่ยมสันตัวรถด้านขวาคมชัด นะครับไม่บุบไม่บุ๋มบันไดข้างสวยสะอาดนะฮะไม่มีรอยฉีกขาดไม่ทะลงถลอกนะครับเดิมๆเลยคุณผู้ชมเนี่ยใกล้เคาะได้เลยนะประตูเนี่ยบางๆแบบนี้เลย นะฮะ ประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมกระจกติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยสำหรับคันนี้ยังไม่มีกันสาดติดมาให้นะฮะเดี๋ยวใครจบคันนี้ไปผมติดกันสาดให้ฟรีนะครับเดี๋ยวผมติดกันสาดให้ฟรีเลยสำหรับคันนี้นะฮะเบ้ากันรอยไม่มีติดให้ได้นะครับเดี๋ยวมาคุยกันหลังไมค์อีกทีนึงนะฮะสำหรับเรื่องของทงของแถมต่างๆนะฮะคุยกันได้นะฮะตรงนี้ไม่ว่ากันนะครับดูที่แผงประตูก่อนนะครับแผงประตูแดชบอร์ดนะครับด้านล่างด้านบนเนี่ยเป็นสีดำตรงกลางเนี่ยเป็นวัสดุหนังนะฮะทำเป็นสีเดียวกับสีเบาะนะครับสีน้ำตาลไหม้นะครับแล้วก็ คาดด้วยกลิปสีดำแบบนี้นะดีไซน์ของ D-Max เขานะฮะเนี่ยมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับตัวแผง control เนี่ยก็เป็นตัวสีดำเป็น no black แบบนี้นะครับดำเงานะกระจกนะฮะด้านขวาออโต้ได้นะครับด้านซ้ายยังออโต้ไม่ได้สำหรับตัวแคปคันนี้นะครับประตูเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเห็นกลมๆคมๆนะคมกริบเลยนะครับเลขไมล์เก้าหมื่นคุณผู้ชมน้องป้ายแดงมากๆนะครับเนี่ยนะฮะ สวยๆเลยนะคุณผู้ชมสนใจรีบโทรมานะครับตามเบอร์ที่ผมขึ้นไว้ให้หน้าคลิปนะฮะศูนย์ แปด ห้า ห้า สามหก หกสองแปดเจ็ด นะครับบิวเพชรยนต์นะครับโทรมาได้เลยไลน์มาก็ได้นะครับสำหรับพวงมาลัยนะครับได้เป็นพวงมาลัยเดิมๆจากโรงงานนะฮะหนังเดิมจากโรงงานนะครับเป็น cruise มี cruise control ด้านขวานะครับด้านซ้ายเป็น multifunction นะครับเอาไว้ control เครื่องเสียงนะฮะรับสายวางสายพวกนี้นะฮะได้ได้หมดเลยจากตรงนี้ด้านขวาเป็น cruise control นะครับระบบควบคุมความไวความเร็วนะฮะในในการขับขี่นะฮะคุณผู้ชมโหมดต่างๆมีให้ครบถ้วนนะครับระบบขึ้นขึ้นลงทางลาดชันนะครับกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าได้จากตรงนี้เลยนะครับสวยเดิมคุณผู้ชมเนียนกริบนะฮะ นี่นะครับเบาะหนังสวยๆนะด้านหน้าเบาะหนังสีน้ำตาลรูปทรงก็จะสปอร์ตนิดนึงสำหรับตัวท็อปๆแบบนี้นะครับได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับจอมีนะครับจอ touch นะครับจอ touch screen กล้องถอยนะฮะแอร์เนี่ยเป็นแอร์อ่า เป็นแอร์อนาล็อกอยู่นะคุณผู้ชมต้องขออภัยนะเป็นแอร์อนาล็อกอยู่นะครับปรับได้สี่ระดับแบบนี้นะครับเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้เป็น cab เนาะแอร์มันจะเป็นอ่าอนาล็อกปกตินะครับแต่เป็นเกียร์ออโต้เรียบร้อยนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชมผ่อนงวดละ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับให้ดูใบสคบนะครับดูเลยนะครับผมแจ้งคุณผู้ชมตามจริงทุกอย่างนะครับซื้อขายกับผมเนี่ยผมเน้นย้ำทุกๆคลิปนะลูกค้าผมรู้ดีนะครับผมไม่เคยบอกผ่านบอกเกินแม้แต่บาทเดียวบริษัทให้ราคาไหนผมให้ราคานั้นนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ D-Max หนึ่งจุดเก้า Z Prestige นะครับปีสิบแปดนะครับเลขไมล์ เก้าหมื่นสองพัน โลเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเลขไมล์ จริงหรือเปล่า เก้าหมื่นสองพัน โลนะครับแต่ดูจากสภาพรถแล้วนะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้ไม่กอไมล์มาอย่างแน่นอนนะครับสภาพรถเนียนกริบหัวนงหัวน็อตต่างๆนะคงสภาพเดิมไว้หมดเลยนะครับผ่อนถูกด้วยนะฮะแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษอย่าลืมนะครับหมดเขตแค่ อ่า สามสิบเอ็ดพฤษภานี้แล้วนะครับกุญแจนะครับได้เป็น smart keyless แบบนี้นะครับปุ่ม push start นะครับเหยียบเบรกกดปุ่ม อ่ะนี่เสียงเครื่องยนต์ติดสบายๆนะครับ จอนะครับก็เป็นของอีซูแท้เลยติดรถมานะฮะนี่ ลองดูนะครับกล้องถอยนะครับ อ่านะฮะใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับตัวจอนะครับเลขไมล์นะครับ เก้าหมื่นสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โลคุณผู้ชม คุ้มนะครับไมล์ไม่ถึงแสนไมล์แค่หลักหมื่นนะครับเสียงเครื่องยนต์สตาร์ทเครื่องเลยเนี่ยผมเปิดประตูไว้อยู่ด้วยนะ ยังแทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์สตาร์ทเลยนะครับถ้าปิดรถเนี่ย ผมบอกเลยว่านิ่มนุ่มกรุบเลยเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะครับไม่รอช้าไปดูต่อในส่วนของอ่า ด้านหน้าตัวรถกันนะครับโครงสร้างด้านหน้านะครับว่าสวยงามขนาดไหนนะครับรถของทุกคันนะครับของเพชรยนต์เนี่ยเรารับประกันนะในเรื่องของโครงสร้างนะครับเพชรยนต์คัดรถเฉพาะเกรด A เข้ามาขายนะเกรด A หมายถึงอะไรเกรด A หมายถึงรถโครงสร้างเดิมนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมานะครับ เกรด A นะครับนั่นคือความหมายของเกรด A นะครับเนี่ยตรงนี้นะเดี๋ยวพาไปดูกันต่อเลยนะในส่วนของอ่าด้านหน้าตัวรถกันนะครับรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อนะฮะกันในส่วนของห้องเครื่องยนต์แล้วก็เครื่องยนต์กันนะฮะเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ ม้านะสำหรับตัวนี้เพียงพอกับการใช้งานนะครับ <coughs> ขออภัยคุณผู้ชม นะฮะ สภาพของห้องเครื่องคือสวยสะอาดนะครับสวยเดิมเลยนะแต้ม mark โรงงานแต้มสีต่างๆเนี่ยติดอยู่ครบถ้วนเลยตามคอท่อต่างๆนะฮะสภาพห้องเครื่องแห้งสนิทนะครับไม่มีคราบไหลเยิ้มของน้ำมันของเหลวไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นไม่มีเลยนะครับเลขไมล์เก้าหมื่นคุณผู้ชมสภาพคือเนียนกริบมากคุ้มนะครับเดี๋ยวพาไปดูที่ฝากระโปรงก่อน นะครับฝากระโปรงด้านนี้นะฮะ หัวน็อตนะครับเดิมๆเลยแบบนี้นะครับสวยๆงามๆเดี๋ยวนะโฟกัสให้นิดนึงนะครับอ่าฝากระโปรงเดิมๆนะครับเนี่ยจุดเม็ดอาร์คต่างๆเห็นไหมฮะอันนี้เม็ดอาร์คอันนี้ไม่ใช่เม็ดอาร์คนะอันนี้เปื้อนนะครับเนี่ยเอามือลูบออกได้นะฮะ พูดเองขำเองนะครับเม็ดอาร์คคมๆกลมๆแบบนี้ไล่ไปเลยซีด้านข้างนะครับเอาเล็บจิกเข้าเห็นไหมฮะเป็นรอยเล็บผมเลยเนี่ยเนี่ยรอยเล็บอ่ะกดให้อีกทีนึงให้เห็นเห็น นะเห็นเป็นรอยเล็บเลยนะครับเดี๋ยวมันจะหายเองตรงนี้นะครับ เนี่ยซีลเดิมๆนะครับนุ่มๆแบบนี้นะฝากระโปรงเดิมแท้นะครับเดิมแท้โรงงานเลยนะฮะเนี่ย บางๆนะครับฝากระโปรงด้านหน้านะครับสติกเกอร์ต่างๆติดอยู่ครบถ้วนนะฮะสติกเกอร์โรงงานนะครับซีลด้านบน นะครับเอาเล็บจิกเข้าเห็นไหมเป็นรอยเล็บเนาะอ่ะ สบายนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับอ่าแผงกันความร้อนนะฮะก็ไม่ได้ฉีกขาดไม่ได้หลุดลุ่ยอะไรนะครับมีเปิดบ้างนิดหน่อยนะมีเปิดบ้างนิดหน่อยก็ตามตามตามอายุการใช้งานเนาะคุณผู้ชมรถยังไงมันก็ไม่น้อยก็จริงแต่มันมันก็ห้าปีนะนะครับปีสิบแปดมันก็ผ่านมาห้าปีแล้วกล้องมันเบลอนิดนึงคุณผู้ชมต้องขออภัยนะมาต่อนะครับด้านข้างนะแก้มนะหัวน็อตแก้มนะครับ โฟกัสให้โอเคหัวน็อตแก้มเดิมๆไม่เคยขยับนะครับสีเดิมๆไล่มาเลยนะฮะหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับนะครับโครงสร้างเดิมๆด้านในนะผมให้ดูได้ทุกจุดนะครับรถเพชรยนต์ทุกคันเวลาเซลล์ขายเนี่ยเซลล์ก็มั่นใจนะครับผมคนหนึ่งที่เป็นเซลล์ที่แบบว่าขายได้อย่างมั่นใจนะว่ารถเพชรยนต์เนี่ย ไม่มีการชนหนักแล้วมาขายแน่นอนนะเพราะเราคัดรถเกรด เอ นะครับแผ่นเพจเนี่ยหมุดเดิมเลยนะครับ ไอกระดาษ กระดาษแผ่นพลาสติกนี่ยังอยู่เลยนะฮะอยู่หมายถึงว่า <laughs> ยังมีรอยอารยธรรมอยู่เลยจริงๆมันหลุดไปแล้วนะครับเนี่ยยังมีอยู่เลยหมุดเดิมๆนะครับเพจเดิมๆไม่ลอกไม่ถลอกนะครับ สวยๆเดิมๆนะโครงสร้างเดิมๆหมดเลยนะตัวคานด้านซ้ายนะครับตัวคานหน้านะคานหม้อน้ำนะครับกลมๆแบบนี้นะในเรื่องของหัวน็อตนะครับไม่เคยขยับเลย นะครับสีเดิมๆนะฮะสีเทียบกันได้เลยระหว่างแต่ละชิ้นนะฮะจริงๆคานด้านหน้าเนี่ยมันมีสามชิ้นนะฮะเนี่ยประกอบด้วยชิ้นขวาชิ้นซ้ายนะฮะแล้วก็ชิ้นกลางตรงนี้นะครับ สีเดิมๆเทียบกันเป๊ะนะครับหัวน็อตไม่เคยขยับ นะครับ สวยงามเลยนะสำหรับคันนี้ใครสนใจรีบเลยนะครับตอนนี้เหลืออยู่คันเดียวด้วยนะสำหรับตัวปีสิบแปดของอ่า D-Max นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตโฟกัส ตัวคาน อ่าขออภัยนะคุณผู้ชมมันมองไม่ชัดจริงๆนะแต่ก็เห็นลางๆใช่ไหมฮะว่าเหล็ก เหล็กด้านหน้านะครับก็เดิมๆนะครับเนี่ยพวกโครงสร้างเหล็กด้านหน้า อ่าโอเคนะครับเหล็กกันชนนะครับเดิมๆนะครับเดิมๆพวก เหล็กต่างๆนะฮะเนี่ยนะฮะไม่คดไม่งอนะครับพยายามก้มให้ดูสุดๆแล้วนะคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับหม้อนงหม้อน้ำต่างนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมานะครับด้านล่างนะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับช่วงล่างก็ดำสนิทนะครับฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะสำหรับใครที่สนใจนะครับเสียงเครื่องยนต์ก็เดินนิ่งๆแบบนี้เลยนะครับรถไมล์แค่ เก้าหมื่นสองพัน โลคุณผู้ชม สวยจริงนะคันนี้ใครกำลังมองหา D-Max เนี่ย D-Max Cab ไว้ใช้งานนะในราคาที่ผ่อนประหยัดประหยัดแบบนี้ด้วยนะครับ แปด แปดพันห้าร้อย บาทนะคุณผู้ชมสำหรับฟรีดาวแบบไม่มีเสียค่าใช้จ่ายอะไรสักบาทเพิ่มเติมเลยนะฟรีดาวคือแบบ ไม่ได้ใช้ตังค์อ่ะพูดง่ายๆคุณผู้ชมคือไม่ไม่ได้ใช้ตังค์สักบาทในการออกรถนะครับแม้แต่บาทเดียวคุณผู้ชมก็ไม่ได้ใช้นะครับผ่อนอยู่ แปดพันห้าร้อย บาทคุ้มไหมผมว่าคุ้มนะใครพลาดช่วงนี้ไปเจอผ่อนหมื่นแน่นอนสำหรับคันนี้นะใครพลาดดอกเบี้ยพิเศษตรงนี้ไปนะครับเจอผ่อนหมื่นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นรีบมานิดนึงนะครับรีบโทรมานะฮะศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ดนะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ก็ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูนะครับเรื่องรายละเอียดการออกรถนะครับเรื่องรายละเอียดของตัวรถคันนี้นะฮะก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับฝากไว้ด้วยนะผ่อนแค่ แปดพันห้าร้อย บาทคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับสวัสดีครับ